นี่นะคะก็ผ่านมาทั้งวันแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ช่วงบ่ายก็ฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะคะ แต่น้ำยังขังอยู่นะคะ น้ำยังระบายไม่ทันนะคะ นาของชาวบ้านก็ท่วมหมดนะคะ มองไม่เห็นต้นข้าวเลยนะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็คือทางที่จะไป เชียงแสนนะคะ ก็ดูนะคะ
นี่ท่วม
น้ำท่วมหมดเลย
ท่วมหมดทั้งตี
นี่นะคะ ถ้าพื้นที่ต่ำนะคะ ก็ถนนก็จะท่วมหมดเลยนะคะ ก็ฝั่งนู้นเขาไม่ให้ขับนะคะ ให้ขับแต่เลนนี้นะคะ ไปไปไปมาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าฝั่งนี้น้ำท่วมหนักนะคะ ดูทุกคนไม่เห็นถนนแล้วนะคะ ดูน้ำท่วมนะคะ ทุกคน คือไม่ว่าจุดไหนก็ตามนะคะ ตอนนี้คือระบายน้ำไม่ทันนะคะ ระบายน้ำไม่ทันแล้วก็นี่โอ้โหระบายน้ำไม่ทันนะคะ น้ำมันก็ไหลไปทุกที่ทุกแห่งนะคะ แต่ละจุดก็เริ่มท่วมกันไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่วมหนักหรือเบานะคะ ก็ค่อยๆน้ำก็ค่อยๆระบายออกนะคะ เนื่องจากฝนไม่ค่อยตกแล้วนะคะ น้ำก็ค่อยๆลดลงแล้วค่ะ
น้ำตาหน้าน้ำปลาไหลหลากเลยนี่นะ
นี่นะคะ น้ำโอ้
โอ้ได้ครับ
ไม่ได้แล้วแรงมากเลยอะสมพงษ์น้ำที่สี่แยกผาแตกนะคะ วันนี้ฝนตกหนักมากนะคะ แล้วก็น้ำก็แรงมากนะคะ ทุกคนไหลมาจากผาแตกข้างบนนะคะ จะลงไป ผาแตกล่างค่ะ ตอนนี้น้ำแรงมาก เนี่ยทางนี้ก็คลองน่าจะล้นนะคะ ทุกคนน้ำเตรียมถนนแล้วนะคะ ทุกคน ใครที่อยู่ผาแตกล่างเตรียมตัวรับมือนะคะ เพราะว่าทางนั้นต่ำนะคะ น้ำไหลลงไปทางนี้หมดเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนน้ำแรงจนรถขับไม่ได้เลยนะคะ น้ำแรงจนรถล้มนะคะ เมื่อกี้รถล้มมันไปไม่ได้เลยนะคะ แรงมากๆเลย น้ำเฉียวเฉียวมากเลย น้ำเชี่ยวอ่ะ
ถ่ายคลิปตามหนึ่ง
นี่ทุกคนน้ำไหลลงมาจากบนดอยนะคะ น้ำป่าไหลหลากนะคะ น้ำสีเข้มข้นมากทุกคน น้ำไหลลงมานะคะ อันนี้คือสี่แยกผาแตกนะคะ มุ่งสู่ผาแตกล่างแล้วค่ะ ก็เตรียมตัวรับกันด้วยนะคะ สถานการณ์ข้างล่างค่อนข้างต่ำนะคะ พื้นที่ตอนนี้ก็คือน้ำไหลมาแรงมากนะคะ ไม่ใช่ไหลมาแค่ทางนี้นะคะ นี่ทางนี้ก็ไหลมานะคะ มันไหลมารวมตัวกัน แล้วก็ลวงไปแค่จุดนี้นะคะ แล้วก็ ไปฝั่งนู้นด้วยนะคะ โอ้โหยิ่งมายิ่งแรงนะคะ ทุกคน ย้ายเข้าของขึ้นสูงด่วนด่วนด่วนเลยนะคะ
ยังจะได้กลมฟิว
นี่นะคะ เราลงจากสี่แยกผาแตกมานะคะ ข้างล่างเป็นผาแตกล่างนะคะ ตอนนี้ก็คือน้ำมา แรงมากเลยนะคะ ทุกคน นี่ โอ้โห น้ำท่วมหมดเลย โอ้ยพี่เอ๋ย น้ำไหลลงมาเลิศๆนะคะ นี่เพราะว่าข้างล่างค่อนข้างต่ำนะคะ ก็เลยจะไหลลงไปข้างล่างหมดเลย
รถเก๋งมีสิทธิ์ดับ
ใช่ รถเก๋งมีสิทธิ์ดับนะคะ รถเก๋งไม่แนะนำมาทางนี้นะคะ ทางขึ้นผาแตกนะคะ นี่น้ำก็ไหลออกมาในซอยด้วยนะคะ อู้ ในซอยน้ำท่วมหมดเลย น้ำระบายไม่ทันนี่ ในซอยนี้ก็ออกมานี่ ข้างล่างนี่หนักสุดๆเลย เนี่ย รถเก๋งไม่แนะนำขับออกมานะคะ กลัวหลับ รถกระบะหรือ
ได้
กระบะหรืออะไรอะขับได้อยู่ อุ้ยน้ำแรงมากเลย พอดีตอนนี้จะไปบ้านป้านะคะ บ้านป้าอยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ผาแตกล่างนะคะ ก็เลยจะไปช่วยขนของขึ้นที่สูงนะคะ โอ้ ป้าลึกมากเลยอะ นี่พากันเอาข้าวเอาของเอาถุงกระสอบทรายมาเรียงแล้วนะคะ รีบๆเลยนะคะ กลัวน้ำจะไม่ลดลงนะคะ ก็เตรียมตัวรับมือกันนะคะ ตอนนี้ถ้าบ้านใครอยู่ใกล้ร้านค้าก็เตรียมของกินไว้ด้วยนะคะ เผื่อฉุกเฉินนะคะ โอ้โห อันนี้จุดนี้ไม่เคยท่วมเลยเนาะป้า
ท่วมเมื่อวาน วันก่อน วันนี้
ไม่ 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 ก่อน หลายหลายปีก่อนอะ
ท่วมอยู่แต่มันไม่เยอะ
อ๋อ นานๆทีเนาะ ว้าย ท่วมหมดแล้ว เอาซิ ไปได้ก่อนนะ น้ำแฮงขนาดอะ มอไซค์อะ อันนี้เอารถมาจอดไว้ที่วัดนะคะ เพราะว่าน้ำมาแล้ว โอ้ เขาก็พากันย้ายรถมาจอดข้างบนเลย หมดเลยนะคะ เพราะว่าวัดพื้นที่ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าข้างล่างคือพื้นที่ต่ำหมดเลยนะคะ แต่ก็ดีนะคะ มีสถานที่จอดรถ จะได้รอดน้ำนะคะ ว้าว ตั้งแต่หนูมาอยู่ประเทศไทยคือแบบรอบนี้น้ำท่วมหนักมาก น้ำก็ท่วมนะคะ เมื่อกี้ไฟก็หลับ น้ำก็ไม่มานะคะ ได้ไปอาบน้ำที่บ้านแม่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านป้าแล้วนะคะ ก็คือน้ำนี่ โอ้โห ถึงเข่าเลยนะคะทุกคน น้ำลึกค่อนข้างพอสมควรนะคะ นี่นะคะ น้ำเข้าไปในบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังสูบน้ำออกมานะคะ ออกมาข้างนอกเพื่อระบาย นี่นะคะ น้ำเข้าบ้านเรียบร้อย <laughs> เอาทรายไปปิดรูน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้ามาเพิ่ม ทุกคน ว้า ปีนี้น้ำตกหนักสุดๆ ป้า ทุกปีน้ำท่วมแบบนี้ไหมคะ อันนี้คือปีแรกเลย โอ้ ปีแรกเลยนะคะ ที่น้ำท่วมเข้ามาในบ้าน ก็กำลังช่วยกันปิดน้ำนะคะ